สวัสดีครับตอนนี้ก็เกิดเรื่องราวกับครอบครัวผมแล้วนะครับก็คือภรรยาของผมนั้นเธอตรวจโควิดมาแล้วก็ ขึ้น2ขีดครับ ซึ่งผมก็ตกใจมากเลยแต่ว่าอาการที่เธอเป็นก็คือใช่นะทุกอย่างอ่ะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ ผมก็แบบมีวันนึงอ่ะคือแบบตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเจ็บคอมากอ่ะเจ็บคอมากคือกลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอมากเลยอ่ะแล้วพอผมเอาเสมหะออกมามันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี้ยมีช่วงนึงผมจะเป็นบ่อยมากก็คือเป็นอาการที่หายใจไม่ออกอ่ะ คือหายใจไม่ออกเลยตอนแรกก็นึกว่าแบบเฮ้ยเราแพ้ขนแมวหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็พยายามเอาเสมหะออกมามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งออกมาเยอะเท่าไหร่มันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นโควิดหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือภรรยาผมอะเธอเป็นโควิดแล้วคือตรวจมาแล้วพบเชื้อแล้วแล้วก็นอนโรงพยาบาลไปแล้วแล้วตัวผมอะก็คือไอ้เหี้ยก็คืออยู่กับแฟนนอนกับแฟนอะแต่ตอนนี้อาการผมมันไม่มีอะไรเลยแต่ผมก็ไปตรวจมาแล้วนะวันนี้วันที่6กุมภาพันธ์ตอนนี้แฟนอยู่โรงพยาบาลแล้วตัวผมจะได้ผลตรวจวันพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันว่าพรุ่งนี้กูจะต้องไปนอนกับแฟนหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปเป็นไงบ้างคิดถึงไหมคิดถึงเขาไหม
ดีใจเหรอได้อยู่คนเดียว
โอ้เหงาจะตายเนี่ยคิดถึงจังเลย
นี่มีเตียงรอ
เตียงรออยู่เหรอโอ้กูจะติดดีไหมเนี่ย อารมณ์เหมือนเมียอยากให้ผัวก็อยากให้ผัวติดด้วยอ่ะ <laughs> อ้าวใครโทรมาวะเพลงรักลูกโทรมาวะโอ้โหความช่วยเหลือแล้ว ว่าไง
พ่อลงมาเปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยนไม่ได้
โอเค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  ลูกสาวเปลี่ยนเพื่อนให้มันนี่ให้หมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวลงไปช่วยลูกสาวก่อนเราต้องใส่แมสเขาก็กลัวลูกจะติดด้วยถ้าเกิดผมติดอ่ะใช่ไหมล่ะอยู่กับแมวไปก่อนนะเพชรบ้าสวัสดี นี่ทีมขอมือหน่อย เยี่ยมมาก คิดถึงเมียคิดถึงเมียคิดถึงเมีย อยู่กับแมว เมียไม่อยู่
어, 이렇게 결제 올려도 되나요, 제가?
어, 두고 가.
จุบพ่อยัง จุบพ่อยัง อุ้ยไรเดอร์มาแล้วไรเดอร์มาแล้วเดี๋ยวพ่อไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน ไรเดอร์มาแล้วไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน เมียไม่อยู่ก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินเองเกาเหลาต้มยำผักเยอะ
네. 처음 인데 잘했네요.
เพราะว่า
과장 님 도와주 셨.
บอกเขาไปก๋วยเตี๋ยวทะเลทอด
유미 씨 좀 더 쉬려고 그 래요. 유리 씨가 준비한 거 니까 유리 씨가 얘기하 고요.
ต้มยำเนี่ย มีของทอดอยู่ในนี้ด้วยนะพวกกุ้งพวกอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวเราค่อยแยกกินเพราะว่าเดี๋ยวใส่ลงไปแล้วมันไม่กรอบ70
네.
บาทค่าส่งอีก15 บาท ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยมาละหวานเปรี้ยวเค็มมาครบหมดแล้ว
그 팀 팀장이 잘 아 시나?
เมียไม่อยู่วันแรก
아닙니다. 업무 적으로 많 이 배우고 있습
ก็เลยต้องสั่งมากิน
거 기서 많이
니
คิดถึงอาหารรสชาติฝีมือเมียมากเลย
배우면 되지.
다. 전사적
ตื่นนอนแล้วนี่เป็นเช้าคืนแรกที่ไม่ได้อยู่กับแฟนนี่ก็เป็นวันที่เพชรบ้าต้องรอผลนะครับว่าตัวของผมเองเนี่ยก็จะติดโควิดด้วยหรือเปล่านะผลน่าจะออกประมาณ 11 โมงกว่านะครับภารกิจตอนนี้ก็คือต้องรดน้ำต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาของไปให้ภรรยาเพิ่มแว่นอะไรเงี้ยคิดถึงเมียจังเลยคิดถึงนะจ๊ะที่รักไม่รู้ว่าวันนี้ฉันจะได้ไปอยู่กับเธอที่ห้องนั้นหรือว่าฉันจะได้กลับไปทำงานทุกวันทุกวันนะตื่นเต้น ว่ากูติดปะวะแต่ตอนนี้ไม่มีอาการเหี้ยเลยนะแม่แต่เมียอยู่กับเมียนี่อยู่กับกูแบบเมื่อวันนั้นกินข้าวต้มชามเดียวกันเลยอ่ะกูอยากจะรู้ว่าตรรกะการติดโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงเอ๊ะหรือว่าเมียกูไม่ติดหรือว่าตอนนี้ที่เมียผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ได้ติดเขาว่าไม่สบายอะไรเงี้ย สรุปที่ภรรยาผมไม่สบายนะครับก็คือเป็นอาการเขาเรียกว่าขาดน้ำก็คือเขาเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำอ่ะกินน้ำน้อยเขาบอกเขาเป็นคนกินน้ำน้อยมากผมบังคับไงเขาก็ไม่ได้กินน้อยกินน้ำไม่เก่งอะไรเงี้ย ดุไปแล้วแหละว่าที่เวลากูพูดมึงไม่ฟังเลยเฮียมึงต้องไปฟังหมอไงวะโอเคครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนตอนนี้เวลา 11:30 นนะครับภรรยาผมไลน์มาบอกว่าทางหมอได้โทรมาหาเขาแล้วแล้วก็กำลังดูผลของเพชรบ้านะครับว่าจะติดโควิดหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้ผมไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีเลยนะครับปกติมากๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นแล้วแล้วหายแล้วเองหรือเปล่าไม่แน่นะผมคุยกับลูกลูกจะบอกพ่ออาจจะเป็นแล้วแล้วก็หายเองเพราะว่ามันก็มีช่วงที่ผมแบบเจ็บคอมากอะไรเงี้ยแล้วเป็นแล้วแล้วก็หายแล้วเองอะไรเงี้ยแล้วมันลุ้นกันเฮ้ยเป็นไม่เป็น เป็นไม่เป็นสรุป กูเป็นว่ะ ติดโควิดเฉยเลย ผลออกมาแล้วครับพอจะได้ผลโหป้าไป4 โมงนะเชื้อเป็นดีเทคเจอแต่ตอนนี้ผมไม่มีอาการเลยนะแต่ว่าเรื่องใหญ่เลยอะต้องลางานเลยแล้วก็เมื่อกี้จะขับรถไปอะเขาบอกที่โรงพยาบาลไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวเขาส่งรถพยาบาลมารับโอ้ยแม่กู วุ่นวายเลยคราวนี้ กระติกโคม ก็ใช้บริการพญาไทนวมินทร์นะฮะสรุปเพชรบ้าติดเชื้อไม่รู้ติดจากใครด้วยนะฮะแต่มีอาการทรุดหนักเลยแต่ผมไม่ทรุดนะไปรักษาตัวกันตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์แล้วนะครับตอนแรกทางโรงพยาบาลบอกว่าจะเอารถพยาบาลมารับเพชรบ้านะฮะแต่รอนานไม่ไหวก็เลยโทรมาเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเองก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาไว้ที่นี่ครับแล้วก็เดินเข้าไปข้างในโรงพยาบาลเมื่อกี้เขาก็งงแล้วก็ไล่ผมออกมาเขางงย้ายไล่คนฝั่งนี้ไล่ผมไปฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนู้นก็ออกไปรอข้างนอกก่อนนะแล้วก็เอาบัตรประชาชนมาคืนผมแล้วแล้วก็บอกให้ผมมารอที่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารับรอต่อไปคิดถึงเมียแล้วเนี่ยดีใจยังเลยได้มาอยู่กับเมีย <laughs> ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยอ่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะก็อย่าชะล่าใจนะโควิดตัวใหม่เนี่ยไม่มีอาการเลยผมไม่มีอาการมีแค่เจ็บคอเมื่อ 2-3 วันแต่ไม่ได้ซุดอะไรเลยนะแต่เจ็บคอคือกลืนน้ำลายไปแล้วเจ็บคอเลยมันตรวจบ่อยๆนะเราไม่รู้ว่าใครติดไม่ติดแล้วตอนนี้เพราะว่าอาการไม่ออกนะ ผมว่าขอให้โชคดีตอนนี้เรามีรถกอล์ฟมารับผมแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาส่งผมบนห้องนะฮะก็ นี่คือห้องพักตัวของเพชรบ้านะครับ อยู่ชั้น10วิวดีมากนี่กูมารักษาตัวหรือว่ากูมาเที่ยวกันแน่ <laughs> วิวดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูวิวเขาไม่ให้เราออกไป อ๋อออกไม่ได้ นี่ดูวิวซะก่อนอ๋อ อยู่ดีมาก มันโลตัสข้างๆอ่ะ โอเคตอนนี้ผมไม่มีอาการอะไรเลยก็เดี๋ยวก็กินยาอะไรอ่ะเดี๋ยวเก็บของมานะเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ค่อยดูเป็นผู้ป่วยหน่อยอาการไม่มีตอนนี้เอามาละอาหารมาละมือแรกที่โรงพยาบาล หล่อทำไมเขาเขียนคำว่าหล่อน้ำอะไรวะ อ๋อหล่อห้างกล้วยนึกว่าหล่ออะไร คนหล่อ กะเพราหมูสับไข่ดาวมีน้ำซุปให้ด้วยนะครับกินข้าวดีกว่าเฮียเขาหิวเลยเมียแซวว่าเนี่ยบอกผอมจังแหมเขาเอายามาให้ผมแล้ว ปึ้ง มีทั้งหมด10 เม็ดนะฮะเขาบอกว่าให้กินทีเดียวหมดเลยมียาต้านโควิดอะไรพวกนี้โอเคกินยาดีกว่าเฮีย10 เม็ดทีเดียวเลยอ่ะ นอนโรงพยาบาลไปแล้วคืนหนึ่งนะครับนี่คืออาหารเช้าของเราข้าวต้มกุ้ง มีน้ำซุปไปด้วยยาก็บึ้มบั้มเลยนี่เป็นการกินยาครั้งที่2กินที่หมดนี่เลยอ่ะเป็น10 เม็ดเลยนะครับกินข้าวกัน มื้อที่3มาแล้วจ้าผักบึ้มเลยข้าว อันนี้อะไรอ่ะผัดผักครับอันนี้ก็เป็นแกงจืดโอ้โหอันนี้น้ำหล่อน้ำหล่ออร่อยแน่นอนครับได้กินผักแล้วดีใจจังกินกันมื้อที่4มาแล้วครับหมูกระเทียมไข่เจียวมีน้ำซุปมาให้ด้วยน้ำซุปเขาใส่อะไรมาบ้าง โอ้มีลูกชิ้นแกงจืดลูกชิ้นกินแล้วนะ มื้อที่4มื้อที่5โจ๊ก น่ากินมากมาแล้วมื้อที่6ข้าวเปล่าแกงจืดหมูสับเต้าหู้ หมูสับวุ้นเส้นผัด ดอกกระหล่ำกุ้ง มีนี่ของหวานด้วยลอดช่องมื้อที่6ครับเมื่อกี้สระผมให้แฟนด้วยแฟนเขามือเขาเจาะไอ้ที่ใส่น้ำเกลือเลย ยังไม่ได้เอาออกก็เลยสระผมไม่ได้ผมก็เลยไปสระให้ครั้งแรกเลยนะ มื้อที่7ของเพชรบ้านะฮะข้าวผัดหมูมีไส้กรอกแล้วก็มีน้ำซุปครับแล้วก็มีปัง สังขยามะพร้าวก็ต้องขอบคุณคุณอ้นด้วยนะครับที่เมื่อวานเอาถุงยังชีพมาให้มีของกินมากมายเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาห้ามนะก็ต้องขอบคุณพยาบาลด้วยนะครับที่ให้โอกาสคุณอ้นเอาของมาให้นะครับเพราะเขาคงกลัวเรื่องเชื้อโรคแหละนะ มื้อที่7แล้วครับเห็นเขาบอกว่าผมต้องอยู่ถึงวันที่13ก็ออกเสร็จปุ๊บ14ฉลองวาเลนไทน์ <laughs> นึกว่าจะฉลองวาเลนไทน์ที่นี่แล้วเมียเกลียดขี้หน้าเนี่ยกินข้าวละ มื้อที่8แล้วครับพี่น้องนอนไป3คืนแล้วนะครับมื้อนี้ข้าวต้มปลา วันนี้คืนนี้คืนที่4แล้วใกล้แล้วใกล้ได้ออกแล้วโอ้ยอยู่แต่ในห้องมื้อที่9แล้วจ้าคืนนี้ก็นอนคืนที่4ละ นี่มื้อนี้อาหารเป็นไรวะแกงป่า ไข่เจียว ข้าวสวย แล้วก็มีของหวานด้วยนะครับเป็นเฉาก๊วยแต่ผมแช่ตู้เย็นไปละ9 มื้อแล้วนะ มื้อที่10ผัดพริกหยวกกุ้งไข่ดาวซุปสาหร่าย
ห้องพ่อเหรอห้องไลฟ์สดนะ
แล้วก็
ห้องไลฟ์อ่ะเออ
มะละกอ มื้อเช้าของวันที่5หรือว่ามื้อที่11โจ๊กหมูใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้ออกไปแล้วนะฮะ มื้อที่12นะครับเป็นไก่ทอดแกงส้มมะละกอครับแล้วก็ข้าวเปล่า ของหวานก็คือถั่วเขียว มื้อที่12ก็คือมื้อเที่ยงของวันที่5ใกล้ได้กลับแล้วหมอบอกว่าร่างกายเพชรบ้าปกติมากๆนะครับ รอของแฟนอย่างเดียวละ แล้วออกของแฟน มื้อเย็นของวันที่5เป็นไก่อะไรไม่รู้เนี่ยไก่อะไรสักอย่างหนึ่งอะไข่ต้มแล้วก็ผัก
ไก่ต้มน้ำปลาละมั้ง
ก็มี ซุป เท่ากับเป็นมื้อที่13แล้วนะฮะ มื้อเย็นของวันที่5แหมอ้วนแน่เลยกินวันละ3มื้อ มื้อที่15มาแล้วนะครับเราข้ามมื้อที่14ไปเพราะว่าเราไม่กินนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเราจะอ้วนเกินไปนะฮะ มื้อที่15ก็คือมื้อเที่ยงของวันที่6นะครับเป็นผัดถั่วงอกครับ แล้วก็นี่เป็นตอนแรกคุณนึกว่าเป็นมันที่แท้เป็นปลาครับปลาในน้ำเหลืองๆแล้วก็ขนมสาคูครับ ก็ข้าวเปล่ามื้อที่15มื้อเที่ยงของวันที่6มื้อที่16มาแล้วเป็นผัดหมี่ครับหมี่เหลืองหมี่เหลือง ก็แกงจืดเต้าหู้ครับของหวานเป็นแตงโมมื้อที่16ก็คือมื้อเย็นของวันเสาร์พรุ่งนี้เพชรบ้าได้ออกแล้วนะครับหมอบอกว่าให้ออกพรุ่งนี้ครับก็ดีใจมากแต่กลับไปก็ไปกักตัวอยู่ที่บ้านอีก2 วันครับหมอบอกนะ นี่วันไทยเนี่ยในวันที่13ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ วันที่7เช้าข้าวต้มหมูมีน้ำซุปครับแล้วก็ แล้วก็ซอยเป็นชุดเรียบร้อยแล้วครับรอออกจากโรงพยาบาลวันนี้ นะไม่รู้ว่าจะได้ออกกี่โมงนะครับตอนนี้เวลา 8:18 น.เตรียมตัวแต่เช้าเลยนะ ก็รอการเงินเขาแจ้งมาว่าเรียบร้อยแล้วก็กลับได้ คิดถึงหมาคิดถึงแมวคิดถึงบ้านคิดถึงลูกมากเลย นะ มื้อสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะครับตอนนี้เที่ยงกว่าๆเป็นไข่เจียวแล้วก็เป็นต้มยำข้าวเปล่าแล้วก็บัวลอยของแข็งจะได้กลับแล้วเมื่อกี้เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วกินมื้อสุดท้ายกันไม่นับละมื้อที่เท่าไหร่แต่เป็นมื้อเที่ยงของวันสุดท้ายนะครับ วันที่7